ทีนี้เดี๋ยวเรามาถามไพ่กันดีกว่านะคะ ไพ่วันนี้หน้าไพ่เป็นองค์พระพิฆเนศงั้นหน่อยถามนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ องค์พระพิฆเนศนะคะ เทพยดานะคะว่ามีสิ่งไหนอยากจะบอกจะกล่าว ให้กับคนที่มาพบเห็นคลิปนี้นะคะ ให้ไพ่บอกเล่าแล้วกันเนาะเอาเป็นว่าเดี๋ยวหน่อยจะลองดูนะคะ ได้ไพ่ใหม่มาก็มาลองสับกันดูแล้ว แล้วทีนี้เดี๋ยวลองมาถามกันดูดีกว่าว่านะคะ องค์พระพิฆเนศเหล่ามหาเทพเทวดานะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ประจำตัวคนที่มาพบเห็นคลิปนี้นะคะ มีสิ่งใดที่อยากจะบอกจะกล่าว หน่อยจะเปิด5ใบ นะคะ พระดุมพุรุคนทัน สิ่งบันเทิง นันทนาการ การดนตรี นะคะ เดี๋ยวเปิดพร้อมกัน5ใบก่อนแล้วค่อยอ่านพร้อมกันเนาะ The Hierophant นะคะ เห็นไหมหน่อยบอกแล้ว จริงๆ อันเนี้ยการันตีได้แล้วล่ะว่าคุณเป็นคนที่เป็นนักปฏิบัติ เป็นนักปฏิบัติแต่ไม่ได้หมายความว่าจะเป็นคนล้าหลังนะ บอกไว้เลย คุณเป็นคนที่มีความสุนทรี มีความแบบบันเทิงในหัวใจนะคะ พระธันวันตรีนะคะ สมุนไพรแพทย์ทางเลือก ศัลยแพทย์ อันนี้ The Hierophant นะคะ พุทธาวตารผู้ตื่นรู้โปรดสัตว์ พระพรหมเทพผู้สร้างผู้เมตตาผู้ให้ ใบสุดท้าย พระอีสานการสื่อสารความชัดเจนการชี้นำ ทีละใบ สิ่งที่องค์ครุครูบาอาจารย์นะคะองค์ เดี๋ยวนะองค์พระพิฆเนศและเหล่ามหาเทพเทวดาครุครูบาอาจารย์ของคนที่เข้ามาพบเห็นคลิปนี้ มีสิ่งใดที่อยากจะบอกจะกล่าว หน่อยมีความรู้สึกว่า ถ้าดูในลักษณะนี้แล้วนะคะ เป็นทั้งหยินหยาง เป็นทั้งธาตุไฟธาตุน้ำนะคะ เป็นทั้งความเย็นความร้อนนะคะ เพราะฉะนั้นคนคนหนึ่งหน่อยมีความรู้สึกว่าหากมีพลังที่สองขั้วอย่างเงี้ยนะคะ สิ่งที่องค์ครูครูบาอาจารย์ท่านอยากจะบอกนะคะ อยากจะเป็นสื่อให้หน่อยเป็นสื่อกลางในการที่อยากจะบอกคุณเลยก็คือบางทีคนเราเนี่ยนะคะ หากตึงจนเกินไป หากหย่อนจนเกินไป หากเย็นจนเกินไป ช้าเนิบจนเกินไป หรือร้อนแรงนะคะ มีพละกำลังมากเกินไปหน่อยมีความรู้สึกว่ามันอาจจะทำให้เราเนี่ยเกิดความสภาวะภายในที่มันไม่สมดุลนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะสิ่งที่หน่อยเห็นไพ่ใบนี้ สิ่งบันเทิงนันทนาการการดนตรี หน่อยมีความรู้สึกว่าจริงๆแล้วน่ะนะคะ องค์ครุครูบาอาจารย์ องค์พระพิฆเนศนะคะ เหล่ามหาเทพเทวดา ท่านอยากจะบอกคุณเพียงแต่ว่าคนเราเนี่ยนะคะเกิดมานะคะ ขอแค่ในชีวิตหนึ่ง จงมองหาความสุขความสุนทรีในชีวิตนะคะ สิ่งไหนที่มันเป็นสิ่งที่ทำให้คุณเกิดความ เบาความสบายภายในใจน่ะคุณอย่ารอช้านะคะที่จะหาสิ่งเหล่านั้นมาเหมือนกับมาเป็นเหมือน น้ำทิพย์ชโลมใจให้กับคุณบางคนเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวบางคนก็เป็นคนที่ไม่ชอบพบปะสังสรรค์ใครแต่หน่อยมีความรู้สึกว่าโลกทุกวันนี้มันเปลี่ยนไปการที่เราจะหาความสุขนะคะในชีวิตเนี่ยมันทำได้ง่ายๆเลยนะคะทางโลกออนไลน์หรืออะไรก็ดีทุกวันนี้นะคะมันมีสิ่งที่เหมือนกับเป็นสิ่งที่มาจรรโลงใจบางทีก็อาจจะบางคนอาจจะชอบฟังเพลงแจ๊สนะคะบางคนอาจจะชอบฟังดนตรีสากลหรือบางคนอยากจะ ชอบที่จะฟังบทสวดมนต์หรือบางคนนะคะหน่อยเห็นเขาชอบเปิดเกี่ยวกับหลักธรรมคำสอนนะคะซึ่งมันก็จะเกี่ยวกับไพ่ใบที่2เลย เพราะจริงๆแล้วเนี่ยความสุขของคนแต่ละคนนี่แตกต่างกันแต่หน่อยมีความรู้สึกว่าความสุขของคุณคือการได้ศึกษาในเรื่องของปรัชญาชีวิตนะคะความสุนทรีจิตวิญญาณหรือแม้แต่กระทั่งเรื่องราวที่บางทีมันอาจจะเป็นในเรื่องของ ธรรมชาติสัตว์โลกอะไรอย่างเงี้ยหรือบางคนก็อาจจะเป็นในเรื่องของการศึกษาในเรื่องของดนตรีนะคะซึ่งดูเหมือนลักษณะแล้วมันอาจจะเป็นสิ่งที่มันอาจจะแตกต่างกันคนละขั้วแต่หน่อยมีความรู้สึกว่าด้วยความที่คุณเป็นคนที่ชอบทำอะไรคนเดียวนะคะหรือว่าหาความสุขได้ด้วยตัว คุณเองแล้วเนี่ยเพราะฉะนั้นกิจกรรมอะไรที่จะทำให้คุณผ่อนคลายนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ก็เลยบอกว่าการที่ลูกนะเป็นคนปฏิบัติการที่ลูกเป็นคนที่ชอบที่จะเรียนรู้ในเรื่องของศาสตร์สิ่งลี้ลับจิตวิญญาณธรรมะการเดินทางสายกลางการปฏิบัติการคิดดีทำดีการสวดมนต์เจริญภาวนาหรืออะไรก็แล้วแต่สิ่งนั้นนะมันเป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วเพียงแต่อยากให้ลูกอ่ะอย่าตึงจนเกินไปเพราะในบางครั้งการที่เราทำอะไรจนรู้สึกว่าเป็นการเบียดเบียนร่างกายเบียดเบียนจิตใจหรือเร่งจนเกินไปอ่ะมันจะทำให้ความสุขระหว่างทางของเรามันหล่นหายนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ก็เลยอยากจะบอกคุณว่าขอให้คุณจงใช้ชีวิตด้วยความ มีความสุข หาความสุขได้ในระหว่างทางเส้นทางของบางคนเนี่ยนะคะอาจจะต้องการบรรลุ นะคะอยากที่จะอยู่สงบนิ่งนะคะชีวิตนี้ฉันไม่ขออะไรอีกแล้วฉันรู้สึกว่าที่ผ่านมาเนี่ยฉันได้พบได้เจอเรื่องราวอะไรในชีวิตมามากมายเพราะฉะนั้นขอแค่หลังจากนี้ได้อยู่กับตัวเองได้มีเวลาหาความสุขได้ด้วยตัวเองอยากทำอะไรทำอยากทานอะไรทานอยากดูซีรีส์อยาก ฟังเพลงอยากไปคอนเสิร์ตหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ที่เป็นสิ่งที่บันเทิงใจของคุณน่ะ องค์ครูครูบาอาจารย์บอกว่าทำได้คุณไม่ต้องรู้สึกผิดนะคะ เพราะบางคนเนี่ยจะรู้สึกผิดว่า เอ๊ะเราอุตส่าห์ตั้งใจตั้งมั่นว่าเราจะต้องสวดมนต์ก่อนนอนทุกวัน แต่บางวันเราเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยเหลือเกินกลับมาจากที่ทำงานทำไมเราเหนื่อยเหลือเกิน ไม่สวดได้ไหม วันนี้ไม่สวดได้ไหม หรือบางคนก็ตั้งปณิธานไว้ว่า ทุกวันพระจะทานมังจะทานเจ แต่บางวันต้องไปสังสรรค์ต้องไปเข้าสังคมต้องไปพบปะผู้คนอย่างเงี้ยนะคะ แล้วคุณต้องได้ทานอาหารที่บางทีก็ไม่สามารถที่จะปฏิเสธได้ นะคะ องค์ครูครูบาอาจารย์อยากจะบอกคุณว่าขอให้คุณเดินทางสายกลางนะคะ ท่านไม่ได้มาบังคับ หรือต้องให้คุณต้องทำเธอต้องทำนะ ลูกต้องทำนะ เพราะถ้าไม่ทำมันจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ ทุกคนคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์ที่อยู่เบื้องบน ท่านมองเห็นเราเหมือนลูกคนหนึ่งนะคะ ลองนึกภาพง่ายๆเลยก็คือ หากเรามีลูกคนหนึ่งเนี่ยนะคะ หากลูกของเราเนี่ยอยากที่จะทานอะไรแปลกๆใหม่ๆ หรืออยากที่จะคุณแม่คะ คุณพ่อคะ ขอเล่นเกมสัก10นาทีก่อนไปทำการบ้านได้ไหม คุณว่าแบบไหนดีกว่ากันคะ ถ้าเป็นหน่อยหน่อยให้ลูกเล่นก่อนนะ5นาที10นาทีก็ได้ เพื่อให้เขารู้สึกว่าไม่ตึงเราไม่ตึงไม่หย่อนจนเกินไป มันจะทำให้เขารู้สึกว่ามีกำลังใจในการที่จะแบบอ๋อโอเคโอเค พอเล่นเสร็จแล้วก็ค่อยไปทำการบ้านอย่างเงี้ยนะคะแต่ถ้าคุณบอกว่าห้ามเล่นเกม ถ้าทำการบ้านไม่เสร็จไม่ต้องเล่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะความรู้สึกมันต่างกันค่ะ เพราะฉะนั้นหน่อยก็เลยมีความรู้สึกว่าสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์อยากจะบอกคนที่เข้ามาพบเห็นคลิปนี้เลยก็คือ การที่คุณตั้งจิตตั้งใจ ตั้งมั่นว่าอยากที่จะทำแบบนั้นแบบนี้ เพื่อให้ได้เป็นไปตามที่สิ่งที่คุณพูดที่สิ่งที่คุณได้ ให้คำมั่นสัญญาไปแล้วอะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์บอกว่า จริงๆแล้วน่ะ เจตนารมณ์ของลูกน่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์ท่านรู้ว่าลูกอะรู้ว่าสิ่งไหนคือสิ่งที่ดี สิ่งไหนคือสิ่งที่ไม่ดี แต่เราก็ยังต้องอยู่ในโลกของความเป็นจริง โลกที่ยังต้องได้ปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นๆมากมาย เพราะฉะนั้นอย่าเคร่งจนเกินไปจนรู้สึกว่าชีวิตนี้ตัวเองอยู่ยาก เพราะถ้าเผื่อว่าเราเคร่งจนเกินไปแล้วเราเอาข้ออ้างว่าเราบอกไปสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปแล้วว่าจะทำอย่างงู้นอย่างนี้น่ะ คุณจะรู้สึกคุณมีตราบาปแล้วคุณจะรู้สึกว่าคุณจะใช้ชีวิตลำบากมากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์องค์พระพิฆเนศเหล่ามหาเทพเทวดาของรักษาของเราจึงบอกว่าสิ่งที่ลูกทำอยู่ สิ่งที่ลูกคิดความตั้งมั่นตั้งใจที่ลูกอยากที่จะทำดีน่ะ มันมีอยู่แล้วท่านรับรู้ได้ เพราะฉะนั้นบางอย่างหากเป็นสิ่งที่ลูกไม่สามารถที่จะปฏิเสธได้ ก็จงใช้ชีวิตอย่างมีความสุข อย่าตึงจนเกินไปค่ะ เพราะสุดท้ายแล้วถ้าตึงจนเกินไปเดี๋ยวมันจะขาดนะคะ ถ้าขาดเราจะแย่เลยนะคะ ทุกคนทีนี้ นะคะ อันนี้คือสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์อยากจะบอกในไพ่ 1-2 ใบแรกนะคะ เราต้องจัดให้มันสวยงามเนาะ เพราะว่าไพ่สำรับนี้สวยงามมาก อ่ะ ทีนี้เรามาดูกันอีก 3 ใบนะคะ คืออะไร ใบที่ 3 นะคะ พระทันวันตรี สมุนไพร แพทย์ทางเลือก ศัลยแพทย์นะคะ การรักษา บางคนอาจจะเป็นเหมือนหน่อยก็ได้ เป็นคนที่ชอบศึกษา เป็นคนที่ชอบเรียนรู้นะคะ ในการบำบัดนะคะ บำบัดคนจากคำพูด จากการเจรจา หรือบางคนก็อาจจะเป็นที่ปรึกษาในเรื่องของสมุนไพร ร่างกาย สุขภาพ หรือบางคนอาจจะเป็นครูเทรนเนอร์นะคะ หรือคนนำเต้น หรือคนให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพนะคะ ร่างกายนะคะ พระพรหมนะคะ เทพผู้สร้างผู้เมตตาผู้ให้ หน่อยมีความรู้สึกว่าสิ่งที่คุณทำอยู่ณเวลาเนี้ยนะคะ เนี่ยมันมีในเรื่องของเหมือนคุณเกิดมาแล้วคุณมีความรู้สึกว่าความสุขของคุณนะคือการได้ทำเพื่อคนอื่นนะคะ อาจจะเป็นให้ในเรื่องของช่วยในเรื่องของทุนทรัพย์ ช่วยในเรื่องของกำลังแรงกายแรงใจ ช่วยในเรื่องของคำพูดการให้คำปรึกษา แต่ทุกสิ่งทุกอย่างหน่อยมีความรู้สึกว่าคุณเกิดมาแล้วคุณเหมือนกับมีอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณรู้หรือว่ารับรู้หรือว่าตื่นรู้ได้ด้วยตัวเองว่าอ๋อความสุขที่แท้จริงของเราคือการที่เราเป็นผู้ที่อยากที่จะเป็นผู้ให้เป็นผู้ที่แบ่งปันนะคะ แล้วทีเนี้ยหน่อยมีความรู้สึกว่าคนที่เข้ามาเห็นคลิปนี้นะคะ คุณคือนักปฏิบัติค่ะ บางคนก็ชอบที่จะศึกษาธรรมะ บางคนก็ชอบศึกษาในเรื่องของจิตวิทยา บางคนก็ชอบศึกษาในเรื่องของชีวิตนะคะ ธรรมะนะคะ คำสอน หรือว่าเรื่องเกี่ยวกับพวกสิ่งที่มองไม่เห็นต่างๆ แต่หน่อยมีความรู้สึกว่าคุณรู้ว่าสิ่งไหนคือสิ่งที่มันถูกต้องและคู่ควรนะคะ เพราะว่าพระพรหมเนี่ยนะคะ เป็นเทพผู้สร้างนะคะ เป็นผู้ที่เหมือนกับคุณหน่อยมีความรู้สึกว่าคุณอาจจะเป็นคนบุกเบิกในตระกูล หรืออาจจะเป็นคนที่เป็นแกนนำในการที่จะพาคนอื่นๆทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ในเรื่องของการทำดีโครงการต่างๆด้วยนะคะ ส่วนหนึ่ง หรือคุณอาจจะเป็นนักปฏิบัตินะคะ ชอบสวดมนต์เจริญภาวนา หรือคุณอาจจะเป็นคนที่ชอบที่จะเดินทางไปสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคารพ หรือคุณอาจจะเป็นคนที่ชอบเปลี่ยนน้ำถวายน้ำดอกไม้นะคะ จุดเทียนหอมนะคะ ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์ในหิ้งพระนะคะ ชอบนั่งสมาธิ ชอบอยู่กับตัวเอง เพราะคุณรู้สึกว่าการที่เราได้พบเจออะไรมามากมายในชีวิตเนี่ย สุดท้ายแล้วสิ่งที่เราควรที่จะห้ามมองข้ามเลยก็คือการเติมพลังบุญให้กับตัวเอง เพราะฉะนั้นหน่อยก็เลยมีความรู้สึกว่าเหมือนคุณทำเพื่อที่จะทำเพื่อตัวเอง แต่ในขณะเดียวกันคนรอบข้างนะคะ หรือว่าพ่อแม่พี่น้องกัลยาณมิตร พอเขาได้เห็นสิ่งที่คุณทำสิ่งที่คุณปฏิบัติ และสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณน่ะ บางคนนะคะ จะกลายเป็นเหมือนกับผู้ให้คำปรึกษาในเรื่องของการปฏิบัติ การสวดมนต์ การเจริญภาวนา การให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องหลักธรรมคำสอนต่างๆ บางทีก็จะมีคนมาถาม ถ้าเผื่อจะทำบุญบ้านต้องทำยังไง ต้องนู่นนั่นนี่ยังไง อย่างเงี้ยนะคะ ถ้าเผื่อจะสวดมนต์ต้องเริ่มจากไหน ถ้าเผื่อว่าเราอยากจะบวชชีพราหมณ์บริจาคนู่นนี่นั่นนี่ต้องทำยังไงนะคะ คุณก็เป็นคนที่พร้อมที่จะให้คำปรึกษานะคะ หรือว่าให้บางคนอาจจะไม่ได้มีความรู้มาก แต่อาจจะเป็นนักปฏิบัติ แต่ว่าก็จะใช้ประสบการณ์ของตัวเองในการที่จะแชร์ในการที่จะให้ความรู้คนอื่นๆ หรือบางทีคุณอาจจะเป็นคนที่นำพาคนในครอบครัวเพื่อนๆ ในการที่จะพาทำสิ่งดีๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็มีความเป็นไปได้ นี่คือพระพรหม แล้วก็อีก2ใบนะคะ สมุนไพรแพทย์ทางเลือกศัลยแพทย์ บางคนนะคะ คุณอาจจะตอนนี้หน่อยมีความรู้สึกว่าสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์อยากจะบอกคุณเลยก็คือ การไม่มีโรคคือลาภอันประเสริฐค่ะ บางสิ่งบางอย่างนะคะ ท่านมาบอกว่าการที่แบบเรามีแพทย์ทางเลือก มีสมุนไพร หรือว่ามีสิ่งที่มัน เข้าใกล้ธรรมชาติมากยิ่งขึ้นน่ะ หน่อยมีความรู้สึกว่ามันเหมาะสมมันคู่ควรกับคนอย่างคุณ หรือคนที่พบเห็นคลิปนี้นะคะ หรือว่าอาจจะเป็นในเรื่องของการทานอาหาร นะคะ บางคนก็อยากที่จะลดละเลิกสัตว์ใหญ่ บางคนก็หันมาทานเจ บางคนก็หันมาทานมัง ทานวีแกน ทาน เขาเรียกว่าอาหารโภชนาการ อาหารที่ไม่มีการปรุงแต่งมากๆ หันกลับมารักสุขภาพมากยิ่งขึ้น สิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์อยากจะบอกคุณเลยก็คือทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการใช้ชีวิตนะคะ หรือว่าเส้นทางการพาคุณไปสู่เป้าหมายเนี่ย สิ่งหนึ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งเลยก็คืออยากให้คุณนะคะ อย่าละเลยในเรื่องของสุขภาพอาหารการกินนะคะ เพราะว่ามันมีความสำคัญในระยะยาวนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นเลยก็คือขอให้คุณจงหันกลับมารักตัวเอง การรักตัวเองคือการรู้คุณค่าของตัวเอง คือการที่ทำอะไรสิ่งดีๆให้กับตัวเองก่อนนะคะ เพราะว่าร่างกายของเราคือสิ่งที่จะพาเรานะคะทำสิ่งดีๆต่างๆมากมาย หากน็อตตัวแรก หากกระดุมเม็ดแรกเราผิดเราพลาด หรือว่าเครื่องจักรหรือว่าภายในของเรามันไม่แข็งแรง มันก็จะทำให้คุณกลายเป็นคนที่ไม่สามารถที่จะทำสิ่งที่คุณตั้งเป้าหมายเอาไว้ได้อย่างชัดเจน เพราะฉะนั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์ครูครูบาอาจารย์ องค์พระพิฆเนศเหล่ามหาเทพเทวดาก็เลยบอกว่า หากคุณมีความตั้งมั่นว่าอยากที่จะหันกลับมารักตัวเอง ดูแลเอาใจใส่ในเรื่องของอาหารการกินทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ มันถึงจังหวะเวลาแล้ว ขอให้ดื่มน้ำในระหว่างวันให้มากๆขอให้ทานอาหารที่มีการปรุงแต่งให้น้อย เป็นอาหารที่เขาเรียกว่าแปรรูปให้น้อยลงนะคะ หรือบางคนณเวลานี้อาจจะรู้สึกอยากที่จะหันมาดูแลใส่ใจ รูปร่างภายในภายนอกของตัวเองมากยิ่งขึ้น ท่านก็บอกว่าสามารถที่จะทำได้ ขอให้คุณจงหาข้อมูลนะคะ ให้ชัดเจนก่อนนะคะ แล้ว ขอให้คุณนะคะ จง หน่อยมีความรู้สึกว่าคุณเชื่อเรื่องของการทำศัลยกรรม หรือว่าการทำสวยความงาม หรือการปรุงแต่งอะไรเนี่ย คุณเชื่อเรื่องของมันเป็นในเรื่องของการพบเจอหมอที่ดี หรือตามทำออกมาแล้วร่างกายไม่มีปฏิกิริยาที่ เขาเรียกว่าต่อต้านเนี่ย หน่อยรู้สึกว่ามันคือโชคเหมือนกัน เพราะฉะนั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์บอกว่าใครที่กำลังคิดอยากที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองหันกลับมาใส่ใจดูแลสุขภาพนะคะ ทั้งภายในและภายนอกของตัวเองณเวลานี้นะคะ คุณก็สามารถทำได้นะคะอ่ะใบสุดท้าย พระอิสานการสื่อสารความชัดเจนการชี้นำ หน่อยมีความรู้สึกว่าคุณน่ะนะคะ เนี่ยสองใบเนี้ยหน่อยว่า เป็นอะไรที่คู่กันแล้วมันมีความหมายที่ดีมากๆเลยอะค่ะ หน่อยมีความรู้สึกว่าคุณกับองค์ครูครูบาอาจารย์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางสายไหน บางคนก็นับถือองค์พระพิฆเนศบางคนก็นับถือพระอริยสงฆ์บางคนก็นับถือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า บางคนก็นับถือองค์ท้าวเวสสุวรรณองค์พญานาคราชนะคะ องค์วีรกษัตริย์นะคะ หรือ มีองค์ครูครูบาอาจารย์ใด ๆ หน่อยมีความรู้สึกว่าทุกๆเส้นทางของคุณหลังจากนี้นะคะ คุณจะมีองค์ครูครูบาอาจารย์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เหมือนจะเป็น สิ่งที่ชี้นำนะคะ ชี้นำทางให้กับคุณ และท่านจะมาบอกมากล่าวคุณใน ท่านจะมีการสื่อสารในหลายๆรูปแบบอะแล้วแต่ว่าใครจะ ได้รับได้รู้ในแบบไหน บางคนก็อาจจะเห็นทรายสัญญาณเป็นเลขนะคะ lucky number หรือว่าเป็นเลข 112233 นะคะ ซ้ำกัน หรือว่าบางทีก็อาจจะเป็นในลักษณะปิ๊งแวบขึ้นมา ความคิดนะคะ การตื่นรู้ หรือบางทีก็เลื่อนฟีดไปก็อาจจะเจอข้อมูล หรือว่ามีครูครูบาอาจารย์ หรือว่าคนที่เขาทำช่องอะไรบางอย่างเนี่ย มาชี้แนะแนวทางให้คุณได้รับได้รู้ เพราะฉะนั้นเลยหน่อยมีความรู้สึกว่า ณเวลานี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์อยากจะบอกคุณว่าลูกกับท่านเนี่ยได้เชื่อมโยงกันแล้ว ขอให้มีการสื่อสาร ขอให้มีการทำให้มันชัดเจนมากยิ่งขึ้น คืออย่าให้ขาด นะคะ ไม่ได้หมายความว่าสะสมบุญไว้มากพอแล้ว ปฏิบัติมากพอแล้ว หลังจากนี้จะไม่ทำอะไรอีกเลย เพราะว่าทำมามากพอแล้วไม่ใช่ค่ะ ท่านบอกว่าค่อยๆทำไปอย่างสม่ำเสมอ อย่าให้ขาดแค่นั้นเลยนะคะ แล้วคุณจะกลายเป็นคนที่หน่อยมีความรู้สึกว่าหลังจากนี้ หรือบางคนหน่อยเชื่อแน่ว่าคุณน่ะตาที่3เปิดออกแล้ว คุณมีเซนส์สัญชาตญาณภายใน คุณมีการตื่นรู้ คุณมีการรับรู้ได้จากอะไรหลาย ๆ อย่างที่ท่านมาสื่อมาสารกับคุณ เพียงแต่ว่าบางทีคุณอาจจะยังไม่มั่นใจ นี่คือสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์อยากจะมาบอกคุณว่าบางอย่างที่คุณพบที่คุณเจอโดยบังเอิญ บางอย่างที่คุณรู้สึกว่ามันไม่น่าจะได้เห็น แต่ได้มาเห็นได้มาพบมาเจอหรือบางทีความฝันหรือบางทีเสียงหรือว่าอะไรบางอย่างที่มาทำให้คุณได้รับได้รู้น่ะ ท่านอยากจะบอกว่ามันไม่ได้บังเอิญหรอกค่ะ มันเป็นสิ่งที่ท่านอยากที่จะมาสื่อมาสารกับคุณ หรือมาชี้นำคุณ หรือมาทำให้คุณได้รู้ หรือมีกุญแจในการที่จะไปไขปัญหาชีวิตของคุณ ขอให้คุณจงเชื่อมั่นนะคะ เชื่อใจ และเชื่อว่าสิ่งที่คุณได้รับได้รู้น่ะ เป็นสิ่งที่ไม่บังเอิญนะคะ ที่คุณได้พบได้เจอ หรืออาจจะเหมือนกับการที่คุณได้มาพบเห็นคลิปนี้นะคะ ซึ่งหน่อยคิดว่าก็ไม่มีความบังเอิญ เพราะคุณเป็นคนนักปฏิบัติ คุณเป็นผู้สร้าง คุณเป็นคนที่รู้ว่าบุญจะทำใครทำคนนั้นก็ได้ บุญต้องอยู่กับคนที่ปฏิบัตินะคะ เป็นสิ่งที่ไม่สามารถที่จะถ่ายโอนกันได้นะคะ เพราะฉะนั้นการกระทำทุกๆอย่างนะคะ ไม่ว่าจะทำอะไร สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นผลของการกระทำมันก็จะเกิดกับเราอยู่ดี เพราะฉะนั้นหน่อยก็เลยมีความรู้สึกว่า ขอให้คุณนะคะ จงมั่นใจในเส้นทางที่คุณเลือกนะคะ ที่ในเส้นทางที่คุณคิดว่าจะลงหลักปักฐานตรงนี้นะคะ เพราะหน่อยเชื่อว่ามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่คุณจะได้มาพบเห็นคลิปนี้ คุณคือคนที่ปฏิบัติ คุณคือนักปฏิบัติ คุณคือคนที่สามารถที่จะบริหารจัดการชีวิตของตัวเองได้อยู่ในระดับที่เรียกว่าเป็นทางสายกลางแล้ว แต่เพียงแต่ว่าท่านบอกว่าอยากให้มีความสุขในเส้นทางที่เลือก อยากที่จะเป็นคนที่ยอมที่เป็นผู้ให้อย่างเดียว คุณจงให้กับตัวเอง หันมาใส่ใจดูแลสุขภาพของตัวเอง และที่สำคัญก็คือหลังจากนี้หากมีสิ่งไหนที่คุณรู้สึกไม่มั่นใจ คุณรู้สึกว่าต้องการคำตอบ ขอให้คุณจงให้เวลากับตัวเอง มีสมาธิและสื่อสารกับองค์ครูครูบาอาจารย์ ในเส้นทางในวิถีที่คุณถนัด แล้วคุณก็จะได้พบคำตอบนะคะ ที่ชัดเจนที่ท่านทั้งหลายได้มาสื่อมาสารกับคุณนะคะ เอาเป็นว่ายังไงนะก็เป็นกำลังใจให้กับคนที่พบเห็นคลิปนี้นะคะ หากใครฟังมาถึงตอนท้ายนี้นะคะ ขอให้พิมพ์คำว่าการตื่นรู้นะคะ เอาแค่นี้แหละ การตื่นรู้นะคะ แล้วก็น้อมรับพลังงานดีๆนี้ไปนะคะ ทุกคนค่ะหน่อยไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย